เธอคือใครคนนั้นหรือเปล่า บอกฉันที่ว่าไม่ใช่ ดูเธอไปก็คล้ายทุกอย่าง แต่ยังไม่แน่ใจ
โอ้
ไม่ได้เจอ เธ อกันมานานแล้วเมื่อก่อน
Why my team so looking
คุณคุ้นว่าเคยรู้ใจเอ้ย ทำไมต้องเหมือนกับเขาคนนั้นทุกอย่าง คนที่เคยใจร้าย เกือบลืมไปแล้วว่าฉันเคยรักเธอมาก่อน ไม่อยากจะย้อนเวลาเหล่านั้นให้หวนกลับมา
นี่แม่งกูโทรมา
เกือบลืมไปแล้วจริงๆอย่ารื้อฟื้นมันขึ้นมาดีกว่า ปล่อยให้น้ำตาข้างใน มันยังไหล เธอคือใครคนนั้นหรือเปล่า ฉันมองไม่ชัดเท่าไหร กลัวเธอจะเห็นกลัวเธอจะยิ้ม แล้วทักทาย แล้วเธอก็จะรู้ เกือบลืมไปแล้วว่าฉันเคยรักเธอมาก่อน ไม่อยากจะย้อนเวลาเหล่านั้นให้หวนกลับมา เกือบลืมไปแล้วจริงๆอย่ารื้อฟื้นมันขึ้นมาดีกว่า ปล่อยให้น้ำตาข้างใน มันยังไหล โอ้ทั้งเพลงมีแค่เกือบลืมไปแล้วไม่น่าละแม่งร้องง่ายจัด มึงถามว่าอะไรนะ ฮัลโหล ฮัลโหลเอาหาย เฮ้ย ในกลางดึกคืนหนึ่งฉันฝันโอ้ ในกลางดึกคืนหนึ่งฉันฝัน